คุ้มค่าทุกนาทีช่อง3เขามีของดีทุกเวลา นาฬิกาเกินเที่ยงนิดหน่อยเชิญท่านมาย่อยอาหารโภชนา
ทานข้าวกันให้เต็มอิ่มเพราะเป็ดเชิญยิ้มกำลังจะมา เอาตลกมาส่งถึงบ้านหัวเราะกันบานชื่นฉ่ำอุรา ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
นี่อะไรครับพวกแกนะฮะนี่เล่นลิเกกันเป็นหรือเปล่าเนี่ยนี่เขาหามาหรือวานมาเล่นกันเนี่ยฮะ
เอาเป็นแล้วจะมาเล่นได้ไงอะ
นี่เจ้าภาพที่หลังหาลิเกดูก่อนว่าเขาเล่นเป็นหรือไม่เป็นนี่นางเอกนะคะคุณขา นี่นางเอกนี่เขาหามาต่างหากเลยมาเล่นคนเดียวเลยเนี่ย
หรอ
นี่จะไม่ใช่มาง่ายๆนะงานเนี่ยเจ้าภาพก็หาจะมาคนเดียวอะตั้ง5,000นี่เฉพาะเหมารถกระบะมาก็2,000แล้ว ให้เกียรติกันบ้างฉันนางเอกว่านู่นว่านี่
โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้จ้า
เนี่ย
โอ้ย
ที่ฉันมาเล่นได้เนี่ย
ทำไมจ๊ะ
ไม่มีงาน
โอ้ น่าสงสารอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้นะจ๊ะใจเย็นอย่าร้องไห้โอ้ไม่อย่าร้องไห้
จะลูกทำไมเล่า
นี่
มันน่าเกลียด
มีตาหามีแววไหมเนี่ย
ใช่
นางเอกนะเนี่ยสวยขนาดนี้
นางเอก สวยขนาดไหน
สวยขนาดหมายังงงเลย
ยังไง
เอาจะงงทำไมงงก็เป็นหมาดิ
สวยยังไงสวยหมางง
อ้าวพอหมามันเห็นมันก็ไม่รู้จะเห่าหรือจะหอนดี
อ๋อคนนี้เป็นนางเอกเหรอไม่เป็นไรฉันไม่ชอบนางเอกเยอะ
ค่ะ
เอา เฮ้ย
อะไร
ในเรื่องต้องฉุดนางเอกไปสิ
ชุดใคร
นางเอก
คือ
ทำไมอะ
ไม่ชอบ
ใช่
เอ้า
ชอบเขานะ
ไม่ได้ในเรื่องต้องฉุดนางเอกไปพระเอกก็จะได้มาช่วยนางเอกไง
ก็ไม่ต้องฉุดที่จะได้ไม่ต้องช่วย
แล้วไม่ฉุดแล้วเรื่องก็จะไปยังไงล่ะเด้ตาโผแกมาเคลียร์อะไรเนี่ย
ก็ฉุดเข้าไปเนี่ย
ไม่ได้
โจรร้าย ตายซะเถอะ
เดี๋ยว ดูยังไงเนี่ยโอ้ยลิเกคณะนี้เขาเล่นยังไงเนี่ยคนนู้นน่ะนางเอก
นางเอก
เออ
แล้วโจรน่ะ
อยู่นี่
เดี๋ยว
เจ้าภาพขา
ผมก็เป็นขี้ข้าก็เหมือนกันแต่ว่านั่งแทนเจ้าภาพ
อ้าวแล้วเจ้าภาพไปไหนล่ะ
เจ้าภาพไปเป็นพระเอกนี่ไง
โอ้ย
ทำไมนะ
คุณเจ้าภาพขา ไอ้นี่นางเอกนะคะถ้าจะต่อยนะต่อยพวกโจรนู่นค่ะ
โจรอยู่นู่น
ค่ะ
อ้าวก็ไม่บอกไอ้โจรกลัว
โอ้ยตายแล้ว
อ้าวคุณขา หน้าไปไหนนะคะ
ไม่จ่ายตังค์เลย
ไปแหวกเขาทำไม
พอมองเห็นหน้า ไอ้คนนี้
รูปร่างเหมือนผีที่สุด
มันมีหน้าตา เป็นอาวุธ
นี่มันมนุษย์หรือเปล่า
เฮ้ยหนีกันดีกว่า หน้าตาไม่ชิน
ขืนอยู่มันต้องกินไส้เรา
เก่งจังเลยอะ
ไล่โจรไปได้ด้วยไม่ต้องใช้อาวุธ
เรามีหน้าตาเป็นอาวุธ
หล่อจังเลย
คนนี้เหรอคะ เอ้า คนนี้สิคนนี้ของคุณหนู
ของเขาเหรอ
คนนู้นนะของเขา
ได้มาพบ ผู้ชาย ชะไม้ตาแล ดูรูปร่างช่างหล่อแท้ อุ้ยแม่ช่างถูกใจ
จะดูจมูกดูลูกตา ดูหูขวา หรือหูซ้าย พออาปาก มองเข้าไป เห็นลิ้นไก่น่ารักจัง
ใจดีด้วย
ไม่ต้องลีลามากก็ได้หรอกพี่
ฟังคำชมของตาหวาน ช่างหวั่น ใจจัง คิดจะเอาเราเป็นคู่ ทั้งไม่รู้ นิสัย
นี่พี่เป็นผู้ชายไม่ใช่ดอกไม้ ริมทางกลัวได้แล้วจะทิ้งขว้าง ให้ชายต้องนั่งช้ำใจ
อะไรเนี่ย ยังไงเนี่ยพวกนี้เขาเล่นลิเกเป็นหรือเปล่าเนี่ยตะโผ
คนผู้หญิงก็ต้องเป็นฝ่ายกลัวไม่ใช่ผู้ชายฝ่ายกลัวผู้ชายต้องจีบผู้หญิง
เหรอแล้วไอ้ดอกไม้ริมทางเนี่ยใครผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ต้องร้อง
ค่ะ
นี่ดอกไม้ริมทางหรือผู้หญิงอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวสิ โอ้เหม็นตุ่ๆดอกไม้เน่า
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย เช็ดก่อนเช็ดก่อน
ทำไมแม่นางทั้งสองนี่จึงได้สวยเหลือเกิน
เอางี้กันพี่
เดี๋ยวก่อนนี่แล้วไปให้เขาตีทำไมไอ้ละนาดละตีแล้วไปเจรจา
เอ้า
ไม่ร้อง
ตี
ไม่ร้องอ่ะ
ไม่ร้องอ่ะ
ก็ตีส่งให้พูดไง
อ๋อ เขามีแต่ระนาดรับร้องนี่ระนาดรับพูดด้วย ลิเกขนาดนี้สุดยอด
นี่ขอโทษสุดยอดหรือมั่ว
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไป มีผู้หญิงสาวมาสองคนอย่างนี้ เราก็สองคนเหมือนกัน
ทำไมเดี๋ยวน้อง
ถ้าให้พี่เลือกพี่จะเลือกคนไหน
ให้พี่เลือก
ครับ
หน้าตาอย่างพี่มีสิทธิ์เลือกผู้หญิงเหรอ อะไรก็เอาไว้ก่อนเถอะน้องเอ้ย
นั่นแหละเอามีสองคน
แต่ถ้าสายตาของพี่มองแล้ว มันก็ต้องเลือกคนสวยสิน้อง
คนสวยเอ๊ะ คนไหนคนสวย
สีส้มไงน้อง
พี่รัก พี่ช่างเลือกถูกเสียเหลือเกิน ถ้าพี่ได้กับ ผู้หญิงคนชุดสีส้มนี่นะ เหมือนจริงๆ
เหมือนอะไร
กิ่งทองใบหยกห่อหมกใบยอตะกร้อกระลองเท้าผีเน่ากระโลงผุ สมแล้วพี่
อย่าล้อเล่น
คุณหนู
อะไรคะ
คุณหนูคะเห็นผู้ชายสองคนนั้นไหมอ่ะ
เห็นเขามากันสองคนเลยอ่ะ
แล้วคุณหนูจะเลือกใครล่ะ
ฉันเลือกสีเหลืองได้ไหม
เอ้า ตามเรื่องนะคุณหนูต้องเลือกไอ้ตัวสีฟ้า
อ๋อฉันไม่ถูกโฉลกกับสีฟ้า
แล้วเลือกมันจะไปยังไงล่ะคุณหนู คุณหนูต้องเลือกตัวสีฟ้าแล้วสีเหลืองอะของเขา
อ๋อต้องเลือกสีฟ้าเหรอ
ค่ะ
เลือกสีฟ้านะก็เลือกได้แต่ถ้าเกิดฉันพลาดท่าตกต้องไปเป็นเมียเขา ก็ยังไม่เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดฉันท้องขึ้นมาแล้วลูกฉันคลอดออกมา ตัวเป็นช้างหัวเป็นไฮยีน่าจะทำยังไง ใครจะรับผิดชอบ
คิดมากคุณหนูนะคิดมากคิดดีๆลองมองดีๆสิคะ
นี่เดี๋ยว นี่ฉันตาไม่ดีหรือว่าหน้าเขาแย่เอง
ตาไม่ค่อยดีหรือเปล่าดูดีๆนี่เพ่งพินิจพิจารณาตัวสีฟ้าน่ะหล่อนะน่ะ เขาอาจจะเป็นประเภทพวกหล่อแต่ไม่แสดงออก
หล่อยังไงหล่อไม่แสดงออก
เอ้าหล่อแอบแอบหล่อหลบใน
โอ้ เขาเรียกไอ้ที่ว่าหล่อลึกๆก็เหรอ
อันนั่นแหละ
โอ้สภาพนี้ต้องลึกเข้าไปในป่าแล้วล่ะ
เอาน่ะยังไงก็นานๆเจอทีนะ
นี่ เราต้อง
ทางนี้
ทำยังไงจะได้ มาเป็นคู่ครองน้อง
โอ้ยมันจะไปยากอะไรพี่
ทำยังไง
อยู่กลางดงกลางป่าทุกวันเราก็แหกคอร้องเพลงอยู่แล้ว ร้องเพลงจีบไปเลยสิพี่
ร้องเพลงจีบ ได้ผลนะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
อะไรเนี่ยอะไร
เต้ จะมีความสุขอะไรนะเขาว่าฉันอยู่เนี่ย
ใจเย็นค่ะคุณหนู แม่เขาอาจจะหยอกเล่นรักหลอกจึงหยอกเล่น
เล่นแรงอ่ะ
ถามชื่อถามชื่อเลยถามชื่อ
หญิงอะไรก็ไม่รู้
ทำไม
อยู่ในป่ายังมีความสวยอยู่ เธอช่างสวยเหลือเกิน
พูดจริงให้บ้านไฟไหม้
ทำไมจะถามอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ก็พูดจริงหรือเปล่าล่ะ
สวยเลอะเทอะเปรอะเปื้อน มันสวยมาก
อะไรไม่วอน
จริงๆถามจริงๆเรื่องความสวยของเธอ
จ้า
เธอเป็นตำรวจหรือเปล่าจ๊ะ
เอาทำไมอ่ะ
เธอช่างสวยจับใจพี่เหลือเกิน
หน้ากับคำพูดไม่เข้ากันเลยอ่ะ
เขาจีบเรา
คุณคะ คุณมีรูปถ่ายไหมคะ
จับไปทำไมครับ
แต่จริงๆไม่อยากได้รูปถ่ายพรุ่งนี้คุณช่วยไปถ่ายโครงสร้างรูปร่างของคุณว่าข้างในมันเป็นยังไงหน่อยได้ไหมคะ อยากเห็นโครงสร้างนะคะ
ดูแต่ภายนอกก็พอเถอะครับ
ค่ะ
คุณ
อุ้ยคุณ อย่ามาปากว่ามือถึงนะลูกก็มีพ่อมีแม่นะ นี่แหละสัญชาติผู้ชายเจ้าชู้เจอกันแรกๆน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
มันอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนหรอกจ้า สักนิดนึง ชื่ออะไรไม่ทราบจ้า
อุ้ย ถามชื่อ เอาชื่อเล่นชื่อจริงคะ
ชื่อเล่นจ้ะ
เอาชื่อที่เล่นเองหรือว่าเพื่อนเล่นคะ
เอาง่ายๆสบายๆชื่อที่เพื่อนเล่นจ้ะ
อ๋อที่เพื่อนเล่นเล่นในกรุงเทพหรือว่าเล่นต่างจังหวัดคะ
เอาต่างจังหวัดแล้วกันจ้ะ
อ๋อต่างจังหวัดเล่นในซอยหรือว่าปากซอยคะ
ในซอยแล้วกันครับ
ในซอย ร้านก๋วยเตี๋ยวรู้ว่า
ไม่อยากแล้ว
อะไรอะคะ
ก็บอกมาก็จบแล้ว
บอกเขาไปบอกเขาไป
กลองทองค่ะ
กลองทองหรือกลองทอมจ๊ะ
ไม่ใช่กองพระป่าค่ะกองทอง
กลองทองเหรอ
แล้วทานโทษ ชื่อที่ติดป้ายหินของคุณชื่ออะไรคะ
แกปลาหินหน้าฮวงซุยแล้วครับ
ไม่ใช่ ติดหน้าบ้านไอ้คฤหาสน์อะไรของคุณอย่างนั้น
อ๋อ ผมในนาม เจ้าชายทองดี
โอ้ย
ทองดี
เดี๋ยว ที่เป็นเจ้าไส้ตะเหิงพี่หากินอยู่ในป่า
ยังไงแน่ในเรื่องเป็นอะไรแน่
เป็นลิเก
ไม่ใช่ที่แสดงในเรื่องเนี่ย
ที่จริงแล้วบอกตามตรงเลยพี่กับน้องคู่นี้เราสองคนชื่อผางกะสีหรือเรียกง่ายๆว่าผีกะสาง
เอา
น้องพี่อย่าตลกสิ จีบผู้หญิงอยู่
พี่สางคะ
สาง ไม่ใช่
เอาก็เขาบอกชื่ออะไรล่ะคะ
ทองดี
ทองดีเป็นบุญวาสนาแล้วที่เราได้เจอกัน ชาติหน้าอย่าได้เป็นอย่างนี้อีกนะคะ ขอแค่ชาติเดียวก็พอแล้วนี่แค่ชาตินี้ก็อึ้งแล้วนะเนี่ย
ใช่สิ ก็เหมือนกันเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ได้ฟังจากลมปากของเธอ หมาเน่าอยู่ในปากหรือเปล่าจ๊ะ
ชอบพูดผู้ชายอะไรไม่รู้อะ
ชอบไหมคุณหนู นี่คุณหนูมองคุณทองดีเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาอาจจะตอนนี้กำลังซุบๆผอมๆอยู่ถ้าคบกันไปคุณหนูก็เป่าจุกตรงนี้เขาอาจจะพองขึ้นก็ได้ เนี่ยเขามีจุกเป่าลมอยู่
นี่ไม่ใช่ตุ๊กตายางนะเนี่ย
นี่ชื่อทองดีใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะและอีตาคนนู้นล่ะ อีตาเสื้อเหลืองน่ะแกนั่นแหละ มองใครเราชื่ออะไรอ่ะ วายชื่อพอ
ยัง เขายังไม่ได้พูดเลย
คนบ้าอะไรชื่อแอม
เวลาพระเอกเขาจะบอกเขาก็ต้องมีลีลาของพระเอก
ค่ะ
ขอสมมุติน้ำตามทองเลียง
ท้องเรื่อง
อายเองมีชื่อว่าทองมี
ทองมีฉันชื่อจุ๊บแจงรักนะจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย
ช่างสดชื่นเหลือเกินวันนี้
อุ้ยนี่จะใกล้ค่ำแล้วล่ะเห็นทีเราต้องกลับบ้านกันแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวจากคนสวย คนสวยจ้า
อะไร
จากวันนี้แล้ว เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก
ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวถ้าเราอยากจะเจอเราจะจุดธูปเรียก
จ้า
ล้อเล่นนะ เอายังไงดีคุณหนู
เราก็เพิ่งเจอกันครั้งแรก ถ้าอยากจะเจอฉันแล้วก็ถ้าเธอกล้าจริงเธอกล้าไปที่บ้านฉันไหมล่ะ
กล้าสิจ้า
ถ้าเธอกล้าจริงคืนนี้เธอไปหาฉันนะ
กี่โมง
ตี 3
อุ้ย คุณหนู
ทำไม
ไปนัดอะไรตี 3เป็นสาวเป็นแซ่แล้วดูสินะสภาพอย่างนั้นน่ะให้ไปตี 3มันจะดีเหรอ
อ้าว แล้วสภาพอย่างเงี้ย มันไปกลางวันได้เหรอ แล้วถ้าเกิดไปโดนแดดกลางทางละลายไปซะก่อนล่ะ
ที่บรรยากาศตอนนี้กี่โมง6 โมงประมาณ6 โมงกว่าๆได้ไหม น่าจะประมาณโพเพโพเพนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะดูลักษณะเหมือนพวกผีมันจะมาตากผ้าอ้อมมาแล้วอะ
รีบไปเถอะค่ะอย่างนั้นฉันไปก่อนนะคุณถ้ารักฉันจริงตี 3
ตี 3
จ้ะ
อยากเจอเธอเหลือเกินคืนนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เอาละ เราต้องรออยู่ที่นี่เลยแล้วกัน
โอ้ยไม่ไปไหนทั้งสิ้นพี่รอให้ถึงตี 3
ไปนะ
บ๊ายบาย
ตี 3นะ
ไปนะ
อ๋อตี 3เจอกันเดี๋ยว เดี๋ยวลิเกหรือมันนั่งรอรถพระป่าไว้เนี่ย ทีหลังจะมานั่งอย่างนี้นะเดี๋ยวรถขยะเก็บไปซะเสียดายลิเก
ตี 3
โอ้
ตี 3เลยพี่จะอยู่ทำไมตามนัดสิน้องสาวสองคนเมื่อกี้บอกว่าให้ไปเจอที่บ้านเจอที่บ้านไปสิ
แล้วบ้านอยู่ไหนอ่ะ
เอา แล้วทำไมไม่ถามเขาก่อนว่าบ้านเขาอยู่ไหน มันพอๆกันเกิดนัดไปเจอที่เซเว่นเลยนะเนี่ย
นะครับ พอจะรู้ไหมว่า นางเอกสองคนเมื่อกี้นี้บ้านอยู่ที่ไหน
แล้วคุยกันยังไงนัดกันยังไงไม่ถามว่าบ้านอยู่ไหนจะไปหาก็ถูกไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
เอายังไงดีจะไปยังไงได้เนี่ย
เอางี้เมื่อกี้เข้าใกล้กันมากเลย จำกลิ่นเขาได้ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วตามกลิ่นไปกลิ่นตัวเธอเหม็นเหมือนผักกาดดอง
ช้าอยู่ใหญ่ดมกลิ่นไหมพี่
โชคดีโชคดี